Wake up, Ethan.
แทนตื่นได้แล้วลูก ดูซิว่าใครมา
Gigi.
จีจี้เนี่ยไหม วันนี้ปิดเทอมจีจี้มาเยี่ยม นะเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยไหนเราจะทำอาหารเช้ากันใช่ไหมนี่ตื่นมาแล้วกลับมานอนต่อได้ไงปะไปอาบน้ำแต่งตัวปะจีจี้ปะเดี๋ยวพาพี่แทนไปอาบน้ำก่อนมาเร็วตามมา อ้าวสวัสดีครับวันนี้พ่อเมฆ
I can.
and who
Gigi.
Gigi oh little girl named Gigi who are you
Gigi.
Gigi พี่แทน cousin ใช่ไหมนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครเปิดมาไม่ต้องตกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไม วันนี้รักลูกมี2ภาษานะครับวันนี้เราจะพูดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับเพราะวันนี้เราจะทำเมนู ABF เอ๊ะคุณไหมรู้จักแต่อะไร ABC ใช่ไหมแต่ ABF เนี่ยใครเคยไปโรงแรมเนี่ยมาจาก American Breakfast Breakfast คืออะไรครับทราบไหม
อาหาร
อาหารช่วงไหนมื้อไหน จีจี breakfast
Breakfast.
breakfast มื้อเช้าใช่ไหม in the morning เราตื่นเช้าเราก็มาทำอาหารเช้ากันดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนจะเริ่มทำเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่า ABF ของเราเนี่ย American Breakfast เนี่ยเวลาไปตามโรงแรมใช่ไหมจะมีพวกนี้นี่แหละเยอะแยะไปหมดเลยจะมีอะไรเอ่ยนี่วันนี้เราจะทำ ไข่เมนูไข่ ไข่ที่เราจะทำเนี่ยก็คือไข่ดาว แทนไข่ดาวภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Star egg.
No How about you What is ไข่ดาว Do you know ไข่ดาว
Egg.
ไข่ดาวเนี่ยเขาต้องไปทอดเด็กๆไม่ใช่ star egg นะคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องเลยนะครับเขาเรียกว่าเอาไปทอดนี่คืออะไร fry egg
ไข่
ไข่ดาวนี่คือ fry egg แต่วันนี้ไข่ดาวมีหลายแบบเดี๋ยววันนี้พ่อแม่จะสอนทำอยู่หนึ่งแบบ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีอันนี้อะไรเอ่ย What is this
Sausage.
Sausage คืออะไรครับภาษาไทย
ไส้กรอก
อ๋อดีเลยวันนี้มีสองภาษาเลย How about this
Ham.
Ham ภาษาไทย
แฮม
เหมือนกันเลย ham ใช่แล้วถูกแล้วและอันนี้ล่ะครับ Do you know this แทนพี่แทนพูดเป็นภาษาไทยก่อน
น้ำมัน
น้ำมัน Do you know น้ำมัน in English
No.
Vegetable oil ใช่ไหม oil นะครับนะอันนี้ต้องออกเสียงว่าไงนะ oil
Oil.
ใช่ไหมถูกต้องไหมครับ เด็กๆแล้ว
How about these?
how about this one อันนี้อะไรครับพี่แทน
Ketchup.
Ketchup ketchup คืออะไรครับ มะเขือซอสมะเขือเทศ แล้วอันนี้ล่ะ
ชีเนย
เนย แต่ไม่ใช่ชีสนะ
I call it cheese.
อ๋อ ชีส
It looks like cheese.
ชีสจะเป็นเนยแข็ง แต่อันนี้เป็น butter แล้วอันนี้ล่ะ
Strawberry.
มันเป็นอะไร
It's strawberry.
สตรอเบอรี่
Sauce.
แยมหรือ jam
Jam. It's jam strawberry.
yeah yeah ใช่แล้วนะ เขาเรียกว่าถ้าเกิดภาษาอังกฤษเรียกว่า อะไรนะ jam
Jam.
แต่ภาษาไทยเรียกแยม
Jam.
เออนะเพราะฉะนั้นเข้าใจกันทั้งสองคนนะครับjam yam you guys ready? Yes. โอเค เมื่อกี้ลืมบอกเลยนะ American breakfast เนี่ยเขาต้องมีอะไรครับ ขนมปังหรือภาษาอังกฤษว่า
Bread.
bread เก่งมากเลย แล้วจะมาทำขนมปังก่อนนะ ในขณะที่เรากำลังปิ้งขนมปังเนี่ย เดี๋ยวพ่อเมฆจะสอนทำทอดไข่ด้วยอ่ะมาตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแทนรู้ไหม เครื่องปิ้งขนมปังหรืออะไร toaster ใช่ไหมใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ อ้าว กดลง ไป
I have that at my
ก็อันนี้ก็คือการตอกไข่นะครับ จะใช้มุมโต๊ะก็ได้ หรือจะมุมของชามก็ได้นะแนะนำว่าอยากให้ตอกไว้ในถ้วยก่อนนะครับ เพราะหลายคนบอกโอ้ยไม่เป็นไรตอกได้เลย แต่หลายครั้งจะเห็นเลยว่าเปลือกไข่เนี่ยจะลงไปในกระทะด้วยแล้วก็จะยุ่งยากในการหยิบออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอกใส่ถ้วยก่อนดีกว่านะครับในขณะเดียวกันนะกระทะร้อนเราก็
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันก็นิดเดียวใส่น้ำมันเยอะไม่ต้องเยอะมากนะครับแล้วเกลี่ยเลยแทนทำไปก่อนนะพ่อจะตอกไข่นะตอกไข่พวกนี่นะฮะเอาละเราก็จะได้ไข่รอไว้ก่อนแล้ว แล้วก็อันนี้เดี๋ยวรอไว้เลยนะครับ อันนี้จะแตกต่างนิดนึง American breakfast เนี่ยเขาจะใช้น้ำมันน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเรากินกะเพราไก่ไข่ดาวน่าจะเป็นไข่ดาวอีกประเภทหนึ่งน้ำมันจะเยอะท่วมเลยนะ เอาละเดี๋ยวรอให้น้ำมัน อันนี้ไม่ต้องร้อนมากนะครับ เอาพอสมควรแล้วก็เทลงไปเลยหยอดลงไปเลย ว้าวเราจะเห็นว่าเดี๋ยวไข่ขาวที่ใสๆเนี่ยจะเปลี่ยนสีเดี๋ยวตรงนี้ก็ให้เด็กช่างสังเกต
ก็จะเป็นขาวอ่ะ
ไข่ขาวใช่ไหมอ้าวตรงไหนรู้ไหมเอ่ยอันไหนไข่แดงตรงไหน
ตรงกลาง
ตรงกลางใช่ไหมสีเหลืองๆส้มๆใช่ไหมเขาเรียกว่าไข่แดงเรียกว่าอะไร egg yolk ใช่ไหม
เอ๊ะ
แล้วไข่ขาวเนี่ยเขา egg white ไข่ขาวนะครับ อันนี้ถามเล่นๆให้เดาดีกว่าเพราะเด็กอาจจะเล็กรู้ไหมว่าไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยโปรตีนอยู่ที่ไข่แดงหรือไข่ขาวมากกว่ากัน
ไทยว่าเป็นไข่ขาว
ไข่ขาวแล้วจีจี้ล่ะ อยู่ว่าอยู่ที่ไข่แดงหรือไข่ขาวมากกว่ากันโปรตีน
ข้าวขาว
ไข่ขาวเออไข่ขาวใช่ไหม เออทั้งลูกทั้งหลานเก่งทั้งคู่เลยใช่แล้วโปรตีนเนี่ยอยู่ที่ไข่ขาวมากกว่าไข่แดงนะส่วนไข่แดงเนี่ยเขามีโอเมก้า 3
Dangerous.
แล้วก็อยากจะผ่าเป็น
Oh,
สามเหลี่ยมด้วย
that's very.
นี่เพราะว่าเราจะมีการแต่งนิดนึง
That is very dangerous because it's really sharp.
มา ใช่เพราะมันแหลมคม
And
อันนี้เป็นอะไร look like อะไร mountain
Now?
เห็นไหม
ทำไมมันกรอบมาก
ใช่มันกรอบไงนี่พ่อวางก่อน
สีขาวมา
สีขาวหมา สีขาวมาแล้วนะครับ
รู้สึกจะได้
แล้วก็ ไข่เนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทำแล้วเนี่ยนะครับเอาออกตู้เย็นมารอสักพักหนึ่งนะครับ ว้าวนี่แหละ
แล้วล่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆอันนี้เป็นของพ่อโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวของแทนทำกับน้องจี้นะครับ
สุแค่ได้เลย
นี่เป็นไข่ดาวนี่เป็นพระอาทิตย์เลยนะครับ นี่ใส่ไส้กรอกไปเลยเป็น
ไอ้ แม่
จีจีพอให้ร้อนก็พอครับนะ เดี๋ยวใส่ตรงนี้นิดนึง
ดู What is that?
butter อันนี้เป็นต้นไม้เป็นต้นเนย
Let me see. Let me see. I cannot see.
ส่วนอันนี้เป็น jam strawberry นะเป็นต้น
Let me see. Like strawberries. I get Pooh Bear.
อันนี้เป็น นะครับข้างในเนี่ยเป็นซอสมะเขือเทศนะครับแต่ เป็นปลายเนี่ยเหมือนดินสอเลยเอาไว้แต่งหน้าได้
I got book. Up.
ก็ หยอดไปได้
<laughs> Same.
Oh my
I don't want to share.
goodness. I don't want to share.
<laughs>
Hey, look at this.
La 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 la.
Wow.
เห็นไหม
Wow.
Smiley Smiley Sun อันนี้เป็นตัวอย่างที่พ่อแม่อยากให้ดูนะ ครับ
Now it's my turn.
เดี๋ยวให้เด็กๆเริ่มทำเองทำได้ไหมครับ
แอนขอตอกไข่อย่างเดียวนะ
ได้เลยเดี๋ยวให้ทำเลยโอเค